Action นะ action <laughs> คืองานยังโหดนะฮะ เอาล่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Internet Cafe Simulator 2 กันนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดร้านกันเลยดีกว่านะ คือแบบ ตอนแรกเรามียามอยู่ใช่ไหมฮะแต่คลิปที่แล้วนะฮะ เรามียามอยู่ แต่เอ้ยไม่ใช่ยาม คือการ์ดแล้วก็ อะไรอะไอคนที่แบบคอยเอาไปว่าการ์ด2คนแล้วกันนะนั่นแหละ คือตอนนี้เราต้องจ้างใหม่นะ คือแบบเข้ามาอีกทีนี่แบบการ์ดหายนะ น่าจะหมดสัญญาจ้างนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดร้านกันนะฮะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็แบบกว้างจริงๆนะไอ้นี่ตัว VR นะ เดี๋ยวเราจะหาสั่ง เราจะสั่งไอ้ VR มาด้วยนะฮะ คือมีแอร์แล้วจะเอาพัดลมมาเพื่ออะไรนะฮะ คือแบบเป็น VIP 2ตัวมั้งร้านเรา มีทั้งพัดลมแล้วทั้งแอร์นะฮะ แต่เปิดแอร์ก็ไม่น่าจะเย็นหรอกนะ แบบมันออกทางนี้หมดนะ ว่าเราจะเปิดร้านกันไป เดี๋ยว แล้วไอ้พวกเหรียญบิตคอยหรืออะไรผมยังไม่ได้ซื้อไว้ก็ซื้อไว้นะฮะ แต่มันไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไง ช่างไป แล้วก็ไอ้เครื่องทำความสะอาดนี้ไปหมดเลยนะฮะ คือไฟก็หมด ก็มีอะไรอัปเกรดเยอะแยะนะ ตอนนี้ตังค์มีเยอะแล้ว ก่อนจะเปิดร้านนะ ผมขอไอ้จ้างไอ้พวกนี้ก่อน จ้างกะจ้างอะไรมาดีกว่านะนี่ อ๋อ แล้วก็มีชุดด้วยใช่ไหมชุดใช่ไหมฮะ ชุดเรานี่ ชุดไม่แพงหรอกนะฮะ เดี๋ยวเราจะซื้อชุดใส่ดีกว่า คือแบบใส่ชุดเดิมมานานแล้วนะ ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวชอบใส่ถุงมือ นี่เดี๋ยวถุงมือนะฮะ ถุงมือนี่ดีกว่า อุ้ยแพงแพงแมวแมว ตัวนี้มา นะฮะ แล้วก็มาแต่งตัวอยู่ตรงไหนมาเนี่ย รีบแต่งตัวที่บ้าน อ๋อ นี่ไง โอ้โหได้ถุงมือมาแล้ว โอ้โหโคตรเท่เลย มีคนมาเล่นร้านเราแล้วนะฮะ คือแบบร้านเราก็ถูกยกระดับขึ้นนะ แบบมีไอ้อะไร แอร์นะฮะ นั่นแหละ คือแบบ VIP เพิ่มเติมไปอีกนะ บอกเลยใครไม่จ่ายตังค์โดนนะ บอกเลย การ์ด2นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะขายพัดลมนะ คือจะแบบอัปเกรดร้านนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวลืมจ้างไอ้เครื่องทำความสะอาดว่ะ นะฮะ ไม่จ้างไม่ได้ ไม่งั้นเราจะสกปรกมากร้านนะฮะ เอาว่าเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อ VR มาดีกว่านะฮะ แล้วก็ไอ้ของพวกนี้เราค่อยอัปเกรดกันทีหลังนะ ผมจะอัปเกรดแบบยกชุดเลยนะฮะ นี่คือแบบเอาเป็นเซตเดียวกันหมดนั่นแหละนะฮะ ตอนแรกก็จะซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาให้มันเหมือนไอ้ VR ตัวนี้นะ <laughs> ที่ไหนได้ไม่ใช่นะ ตัว VR เป็นแบบนี้เฉยเลย VR เราจะตั้งตรงไหนดีแบบไม่ให้มันกีดเขา ตรงนี้แหละนะฮะ คือแบบห้องมันขยายได้อีกไหมนะฮะ อันนี้ก็ไม่ทราบอ่ะ เอาง่ายเดี๋ยวผมจะสั่ง VR มาก่อนดีกว่านะฮะ เอาไอ้แพงๆไปเลย มันต้องใช้2อันใช่ไหมไอ้ VR เนี่ย เอานี่ก็ได้ ตอนนี้ตังค์มี 3,000 แล้ว อย่าไปกลัวนะ แล้วก็ไอ้ตัวเล่น โอ้โห แบบระดับพรีเมียมไปเลยฮะ 1,000 จัดไป สั่งมาฮะ 3,000 โอ้โหเกลี้ยง <laughs> ตั้ง 3,000 นะฮะเกลี้ยงเลย เอาละทุกคนฮะอูดก็ได้มาส่งของเราเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ก็จะมีไอ้ เครื่อง VR นะฮะเป็นดูนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทีละชิ้นนะเพราะ ในตัวผมมันมีสเปรย์ เดี๋ยวเราเอาโต๊ะมาดีกว่าโต๊ะเดี๋ยวจัดโต๊ะก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะหันหน้าไปตรงนี้เอาไว้ตรงนี้นะฮะ VR เดี๋ยวเราค่อยโยกย้ายกันอีกทีนะฮะ มาอัปเกรดร้านนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไอ้กล่องพวกนี้เดี๋ยวผมโหลดทิ้งแน่นอนนะมันยังไม่เป็นเซตแบบระดับพรีเมียมสักเท่าไหร่นะฮะ ร้านเราต้องดูแบบหรูหรานิดนึงนะฮะ หันหน้าตรงนี้ เฮ้ยมันต้องมีเครื่องคอมด้วยเหรอ ลืมซื้อนะฮะ โอ้ยก็ตอนแรกก็นึกว่ามันจะได้นี่มาเลย เอาละแล้วผมก็ได้เครื่อง VR มาเป็นที่เรียบร้อยนะเอ้ยไม่ใช่เครื่อง VR เครื่องคอมนะฮะแล้วก็ได้ตู้นี้ใหม่ด้วยนะฮะนี่ไอ้ตู้เกมใหม่นะฮะเอ้ยไม่ใช่ตู้เกมใหม่ ตู้เกมเพิ่มตู้เกมใหม่ซะที่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะจัดตัวนี้ใหม่นะฮะ เอาละแล้วผมก็ได้จัดโต๊ะไอ้ VR เราเสร็จที่เรียบร้อยนะก็ เอาแล้วทุกคนนะรู้สึกว่าจะมีคนเล่นเครื่อง VR เราแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะเล่นยังไงนะเครื่อง VR เรา นี่นะน่าจะเป็นคนนี้แหละเล่น30 นาทีนะเดี๋ยวไปดูกัน ว่าเขาเล่นยังไงนะฮะ action นะ action <laughs> เครื่อง VR ยังโหดนะฮะ ที่มองอะไรอยู่พี่ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะน่าจะไอ้นี่นะฮะ ทำไอ้อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวตู้ ที่แบบที่มันแคบนะก็เลยแบบไอ้นี่อ่ะ วางไม่ได้อีก เอ้ย วางไปก่อนนะฮะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเราใครไปเดินชนตู้ฮะเนี่ย เละหมดเลย เอาว่าไอ้นี่ดีกว่านะเดี๋ยวผมจะขยายห้องครัวเรานะฮะ แค่ขยายห้องครัวคือซื้อห้องครัว นี่นะ 1,400 มันน่าจะปลดล็อกพรุ่งนี้ด้วยแหละนะ มีห้องน้ำด้วย ก็ซื้อไปฮะอันนี้เป็นชั้น2ใช่ไหม 1,700 ก็ซื้อไปฮะอ้าวขยายห้องอีก 2,000 จัดไปฮะ คือเกือบหมดเลยเงิน 8,000 <laughs> เท่าไหร่ใส่ให้หมดนะคือแบบอ้าวอุ้ยห้องครัวอันนี้ห้องน้ำอีกบริการชั้นดีนะฮะ ไอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้เป็นชั้น2ใช่ปะ วิ มีฮะเราต้องมีของมันต้องมีฮะของมันต้องมี <laughs> ขยายใหญ่มากนะฮะ ว่าจะย้ายไอ้เดี๋ยว ข้างล่าง เดี๋ยวจะเอาชั้นบนเป็นไอ้ห้องคอมดีกว่านะฮะไอ้เครื่องคอมแล้วก็ชั้นล่างเราจะทำเป็นไอ้ตู้เกมนะฮะน่าจะ work นั่นแหละเดี๋ยวเราจะ ตู้เกมจะไว้ข้างล่างนะพอแบบเดินเข้ามาก็เล่นเลยไม่ต้องขึ้นไปข้างบน ข้างบนมันเป็นเครื่องคอมมันใช้เวลานานไงก็แบบนั่งสบายชิวๆอยู่บนนู้นนะเราจะไปติดแอร์บนนู้นด้วยนะฮะ ก็ถือว่าขยายได้นะฮะแล้วก็ไอ้ตู้เกม เดี๋ยวขอวางไว้แถวๆนี้ก่อนนะฮะมันรกแถวนั้นมาก วางไปก่อนนะฮะ คือมันขวางใครบังอาจมาชนวันนี้ แล้วไอ้เครื่อง อะไรเครื่องคอนโซลเราเล่นไม่ได้ไอ้ตัวนี้มันไม่มีผนังให้เล่น ไอ้เดี๋ยวไอ้เจ้าตัวนี้มันยืนไอ้นี่ หน้าห้องน้ำก็เล่นไปฮะ เดี๋ยวเรา เขามาเล่นแต่เราไม่ได้ดูลูกค้าเลยไม่มีไอ้นี่หรอเขาเรียกว่าอะไร คนดูร้านให้เราอ่ะมีไหม มีให้จ้างไหม คนดูร้านโอ้ยนี่ไง maid มาแล้วนะฮะ maid ปลดล็อกแล้ว จ้างได้5 วันนะ maid น่าจะมาเสิร์ฟข้าวนะ ถ้าเสิร์ฟข้าวมันน่าจะได้ค่าอาหารเพิ่มด้วยนะฮะ แล้วก็มีมาสคอตรออย่าเพิ่งเข้ามาดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยว่างเดี๋ยวเราค่อยเอามานะฮะ คือตั้งแต่เปิดคลิปมาผมยังไม่ได้กลับบ้านไปนอนเลยนะ ตังมี3,000ขยายห้องอีกไหม คืออัพให้มันสุดๆไปเลยนะแล้วก็แบบห้องเราเอาสีนี้แหละนะไม่เอาต้องการอะไรเพิ่มอีกแล้วแหละขี้เกียจนะ เอ้ยเหลือแต่ไอ้พวกนี้นะ ไอ้นี่เป็นโปรงอะไร อ๋อนี่น่าเป็นกระจกนะฮะไอ้กระจกหน้าไอ้กระจกข้างหน้าใช่ปะ ใช่ปะ ซื้อมาดี แบบดูวิ เดี๋ยว มีระดับแล้วฮะโอ้ย โอเคมีกระจกด้วยฮะ ทางเขาหรูหรามากนะเป็นแบบ เซเว่นเลยใช่ปะ เอามันไม่ปิดเองอะไม่เปิดปิดเองเหรอ มันน่าจะเปิดเลยนะฮะ ก็เนื้อเป็นแบบไอ้เนี่ย ก็เนื้อเป็นแบบไอ้ประตูเซเว่นโอ้ยเดี๋ยวมันปิดอยู่นะฮะ นั่นไงอ้าวประตูเซเว่นนะฮะ เปิดเองปิดเองนะฮะนั่นแหละ แต่ว่าเราอย่ามัวแต่นี่เดี๋ยวเรามาให้ลูกค้าเราเล่นดีกว่ามีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้อัพนะฮะ ไอ้ตัวนี้ได้เป็นไอ้กรงข้างนอกนะกรงไอ้คางมาใช่ปะ อันนี้น่าเป็นลำโพงนะฮะ อันนี้มีอะไรอีกอะอีจักรเหรอเฮ้ยมีตู้น้ำด้วย อ้าวซื้อมาดีฮะรออะไร มีไมโครเวฟด้วยมีตู้เย็น บอกเลยว่ามีการ์ดคุมอยู่หน้าร้านไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่จ่ายตังค์เรานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้คือแบบไอ้ร้านเราแบบดีนะฮะแต่เอ้ยใครไปทำความร่วงเนี่ยอุ้ย มือลั่นอีกแล้วครับ โอ้ยไม่ ขอนั่งเล่นเกมอยู่ดีๆเราบังอาจขัดจังหวะเขาหนีเลยนะฮะจ่ายตังค์แล้ว ว่าจะปั๊มเงินอยู่เอาว่าเดี๋ยวผมขอจัดร้านก่อนนะคือแบบตอนนี้ร้านแบบไอ้ รกมากๆคือไม่ได้จัดเลยนะฮะ คือแบบไม่รู้เป็นอะไรเมื่อกี้พื้นที่มันคับแคบก็เลยแบบเดินชนเดินนู่นเดินนี่ก็เลยแบบนี่ฮะเดี๋ยวเราจะปิดร้านแล้วก็ แจกไอ้จ่ายของแป๊บนึงครับเพราะเดี๋ยวถ้าคนเข้ามาร้านมันจะไอ้นี่จะวุ่นวายกันไปกันใหญ่นะฮะ คือตอนนี้ร้านเราก็เพิ่มแบบ2ดาวขึ้นนิดๆแล้วฮะเราจะปรับปรุงร้านกันนิดนึงนะไป เอาละทุกคนฮะแล้วผมก็ได้ทำการจัดร้านเสร็จเรียบร้อยนะแต่ยังไม่ได้แบบ คือจัดให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไว้ทำมาหากินเรา ก่อนนะฮะคือยังไม่ได้จัดแบบสมบูรณ์แบบนะ ก็เราก็เพิ่งขยายไอ้นู่นนั่นไอ้นั่นไอ้นี่ไปนะเดี๋ยวมีคนเข้าร้านเดี๋ยว เปิดร้านให้ลูกค้านะแล้วก็ ผมจะปั๊มเงินสักระยะหนึ่งนะคือแบบจะทำไอ้เจ้ามาซื้อคอมนะฮะ คือจะซื้อคอมไว้ใส่ชั้นบนนะฮะ เดี๋ยวเรามันปั๊มเงินน่าจะไม่นานหรอกมั้งฮะดูจากระยะเมื่อกี้แล้วนี่นะแล้วก็ไอ้ข้างบนนี้ผมก็ได้ทำการขยายห้องข้างบนอีกนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเครื่องทำความสะอาดมันจะขึ้นมาข้างบนนี้ได้ไหมนะ เพราะตรงนี้มันเป็นบันไดนะฮะเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีว่าถ้ามันขึ้นมาไม่ได้เราก็ต้อง ไม่รู้กันนะฮะมันน่าจะขึ้นได้เพราะมันเป็นบันได <laughs> เอามาอันนี้ก็ห้องนี้ผมเพิ่งขยายเมื่อกี้นะคือแบบมีตังค์ 3,000 พอดีก็เลยแบบทำการขยายนะฮะ มาเลยไฟดับพอดีเลยทำไมไฟมันตกมันมีตัวอัปเกรดไหมนะฮะ อ้าวมันขึ้นได้จริงๆด้วยนะไอ้เครื่องนี้ โอ้โหเครื่องดูดฝุ่นมึงทำได้ทุกอย่างนะคือแบบขึ้นบันไดก็ได้นะ โอ้โห จากอัปเกรดไฟบ้านจัง เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะปั๊มตังค์ เอาว่าเดี๋ยวผมจะอันนี้ดีกว่านะฮะคือเราอัปเกรดอะไรหมดแล้วนะคือในคาเฟ่เราคือแบบสุดหมดแล้วนะฮะที่เหลือก็น่าเป็นของตกแต่งนะ ขยายห้องแล้วก็ห้องนอนห้องน้ำห้องครัวห้องอะไรนะฮะคือ ผมอัพหมดแล้วนะคือแบบซื้อทุกอย่างแล้วแหละนะฮะไอ้ตรงนี้นะฮะนี่คือหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกของตกแต่งที่เหลือในนี้แหละนะคืออัพเกรดอะไรเนี่ยไมโครเวฟแล้วก็ ห้องน้ำตู้เย็นอะไรนะฮะ แล้วก็ ผมก็มีไอ้ตู้นี้ด้วยไอ้ตู้น้ำตู้ซื้อน้ำนะ มันน่าจะทำเงินให้เราได้ด้วยแหละนะฮะน่าจะ คือน่าจะมีคนมาซื้ออะไรนี่แหละเอาอะไรอะ enter number โอ้ให้กดหมายเลขนะฮะ แต่ผมคงไม่กดกินหรอกนะคือไม่รู้ซื้อทำไม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอปั๊มตังค์แล้วก็ไอ้ซื้อคอมมา ใส่ข้างบนนะฮะจะเพิ่มอัตราร้านเราให้แบบดูร้านขึ้นนะแล้วก็ จะเอาแล้วทุกคนนะฮะหลังจากที่ผมได้เอา คนมาจ่ายตังค์คือเกิดลืมเก็บตังค์เขา หลังจากที่ผมได้ว่าจะไปปั๊มเงินสักครู่ใช่ไหมคือตอนแรกก็ว่าจะปั๊มจากการที่แบบเรา เปิดร้านแล้วก็ให้คนมาเล่นนะแล้วผมก็ แบบ อะไรมันปั๊มได้ประมาณ 3,000 นะตอนนั้นช่วงนั้นกำลัง 3,000 อยู่แล้ว ผมนึกสนุกได้ว่ามันมีสล็อตอยู่ใช่ไหมแล้วก็ปั่นดิฮะ ผมก็เลยลองปั่นดูนะแบบปล่อยให้มัน หมุนเองนะก็เลยแบบแล้วก็นั่งเก็บเงินจากลูกค้าไปเลยนะฮะก็แบบรอคนเข้าร้านมาแล้วก็ เก็บตังค์แล้วก็เปิดคอมให้เขาเล่นอะไรประมาณนี้นะก็แบบปั่นไปปั่นมาฮะ เงินผมพุ่งถึง 10,000 นะฮะตอนแรกมี 3,000 อะไม่รู้ว่ามันพุ่งได้ไงอะไม่ว่าก็เป็นโชคดีในความโชคดีของเราอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะมาสั่งไอ้เซ็ตคอมที่เราจะเอามาลงเลยดีกว่านะไม่รู้ว่ามันจะสั่งได้เท่าไหร่นะไอ้ 16,000 นี่ ก็ถ้าสั่งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะฮะ เอาว่าเดี๋ยวจะมาดูไอ้นี่ก็ดีกว่าคอมนะฮะไอ้โต๊ะก่อนดีเอาโต๊ะก่อนดีกว่านะฮะโต๊ะผมจะเอาไปแบบโต๊ะเหมือนกันหมดแหละนะฮะ แต่นี่ก็สวยนะมีไฟด้วยนะแต่ผมชอบตัวนี้นะฮะมันสวยดี มันเป็นสีแดงนะเข้ากับไอ้ตัวเคสคอมเราพอดี สั่งมาเท่าไหร่ดี เอามาสัก5เครื่อง ก่อนนะเดี๋ยวเอามาสัก5โต๊ะก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ตังเรามีพอไหมนะฮะ แล้วก็อะไร เดี๋ยวพวกโปสเตอร์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยสั่งเพิ่มนะ ไอ้แล้วก็ไอ้แผ่นรองเมาส์ไม่รู้ผมจะสั่งมาไหมนะคือแบบ มันไอ้เนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรสวยงามขึ้นนะแต่ก็แล้วแต่ถ้าคิดสนุกก็ไอ้นี่ จะสั่งมาเอาว่าเดี๋ยวผมจะขอสั่งของกันสักครู่นะแล้วก็สั่งอะไรมาตกแต่งนิดหน่อยนะไป เอาละหลังจากที่เราได้เป็นคนสั่งของมาเรียบร้อยแล้วก็แบบผมจะไม่สั่งหรอก คือไปยังไม่ได้สั่งซื้อนะคือแบบเอาเข้าร่างกายเฉยแล้วก็เอามาดูตังค์นะ คือ 40,000 นะฮะไอ้5เครื่องเรา เย้ คือเราต้องลดลงมาใช่ป่ะเนี่ย เอามากี่เครื่องดีวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวคนจ่ายตังค์เฮ้ยเดี๋ยว เก็บตังค์หน่อย มัน 40,000 นะตอนนี้เรามีอยู่ 17,000 เองโอ้โหเว็บหักกันตั้งเยอะ คือแบบเราเอาสุดๆมาเลยอะ เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมขอปั๊มเงินสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวเรา มาเจอกันหลังจากที่ผมได้เสร็จสับนะฮะครบทั้งหมดนี่แหละนะฮะปั๊มเงินน่าจะไม่นานหรอกนะเดี๋ยวจะไปปั่นสล็อตลองดูว่าจะได้ไหมนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอุดมาส่งของแล้วเราดูของเราที่ฮะโอ้โห <laughs> ของที่สั่งทั้งหมด33ชิ้นนะทั้งแอร์ทั้งเครื่องอะไรด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกเลย คือถ้าสมมติว่า มันอะไรอะ มันได้ไม่ครบใช่ปะ แย่เลยนะบอกเลยว่าแย่นะ เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจอะไรอะไรอย่ามองอย่ามอง เฮ้ยโอ้ยบางอันมันทับกันอะ อ้าวใครจริงใครจริงในร้านเกมอะ เฮ้อตายซองเลยเมื่อกี้ เฮ้ยของมันทับกันบางอันก็ออกไม่ได้อะอุ้ย อุ้ยไม่น่าสั่งมาพร้อมกันแล้วถ้ามันออกไม่ได้ซวยเลยนะ เฮ้ยตัวนี้เป็นแอร์ เป็นแอร์นะเหมือนผมซื้อกล่องสุ่มอะเปิดดูแล้วลุ้นเอาว่าจะได้อะไร <laughs> มันสุ่มกล่องยังไงไม่รู้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เห็นเคสคอมเลย มีแต่โต๊ะล้วนๆนะฮะ เก้าอี้ล้วนๆ คือแบบอูตัวเดียวขนมาได้ทั้งแบบกองทัพเลยนะดิ โอ้โหผมว่าต้อง จัดห้องอย่างนาน อะไรมองนาฬิกาผมว่าคนน่าจะเข้าร้านเราเยอะอยู่นะ แบบยังไม่ได้ไปดูร้านเลยนะเดี๋ยวกองข้างนอกก่อนไม่น่าจะหายหรอกมั้ง คือไอ้เงิน14,000นี่แบบเอ้ย41,000นะคือ41,100นะฮะ เกือบใช้เวลา ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคือทั้งเปิดร้านแล้วก็ปั่นสล็อตเล่นนะ <laughs> ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะได้หรอกนะสล็อตคือแบบมันปั่นกว่าจะได้ก็นานอยู่นะก็แบบใช้เวลานานพอสมควรนะก็แบบถือว่าก็โอเคนะฮะ เอาว่าเรามาจัดไอ้คอมดีกว่าเอามาไอ้แล้วก็ไอ้แผ่นรองเมาส์ผมว่าไม่น่าเอามาหรอกคือแบบเอามามันก็ไม่ได้แบบเห็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแม่งก็เอาไปขายนะฮะน่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวขอตัววางก่อน นะฮะมาฮะตัวความระวังคิดกันเลยนะ คือข้างบนคงไม่มีใครมาเดินตามลงมา เอาละทุกคนนะหลังจากนี้ผมก็ได้ทำการจัดคอมเราเสร็จที่เรียบร้อยนะฮะ ที่เราก็แค่เอาไฟขึ้นแล้วก็เปิดคอมนะฮะเรียบร้อยแล้วก็คือผมพูดไปผิดจริงนะคือแบบมันได้ของไม่ครบนะคือไอ้ของตัวนั้นมันเก็บได้ มันเก็บไปตรงหน้าร้านเราไม่ได้นะคือมันมีน่าจะมีขอบเขตนะฮะหรืออาจจะเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างนะคือมันขาดได้จอกับคีย์บอร์ดนะคือมันเก็บไม่ได้คือ3อย่างนี้นะที่มันเก็บไม่ได้ผมก็ต้องสั่งใหม่นะคอมกับ คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะเอาเป็นว่าเราไปสั่งกันเลย คือที่ว่าจะสั่งนี่มีตังค์ไหมนะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวเราเอาไฟขึ้นก่อนนะฮะไม่งั้นเราจะเปิดคอมไม่ได้อ๋อลืมอย่างฮะข้างบนคือไม่มีไฟนะฮะ แล้วก็ไอ้เรือไออีกอันหนึ่งอ่ะไม่รู้จะติดไหน ติดในห้องน้ำนี่ไหม <laughs> แอร์ติดในห้องน้ำดีไหมฮะคือมันเหลือแบบปรับอากาศในห้องน้ำสักนิดหนึ่งนะเอาเป็นว่า โชว์ดิเรียบร้อยฮะคือแบบให้อากาศมันเย็นแล้วก็ถ่ายเทสักนิดนึงนะแล้วก็ว่าจะสั่งคอมยังไม่ได้สั่งเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปสั่งคอมกันเลยดีกว่ามั้ง รอคอมเปิดก่อนนะแบบคอมเปิดช้านะคือแบบ Windows เราไม่ได้สูงขนาดนั้น ขาดอะไรขาดไอ้ คีย์บอร์ดแล้วก็หน้าจอใช่ปะ คีย์บอร์ดใช่ปะ คีย์บอร์ด แล้วก็จอคอมใช่ปะ จอแล้วก็เมาส์นะฮะ ตามอย่างใช่ปะ3,000เอง แล้วก็ขอหลอดไฟมาสักนิดดีกว่า เอาไปใส่ข้างบนนะฮะจะเอาดูรานหน่อยเอ้ยเอาตัวนี้ไหม ตัวนี้สีมันสวยดีอะสีดำนะฮะ คือแบบเอาแบบติดผนังดีกว่านะฮะไม่ต้องติดข้างบน เฮ้ยเป็นโคมมินี่ดีกว่านะนี่ ได้กี่อันอะ เท่าไหร่ 4,300นะฮะแล้วก็เอามาอีกสักหนึ่งอัน 4,800อ๋อนี่แหละนะเอาประมาณนี้แหละไป เอาว่าเดี๋ยวเราก็รออูฐมาส่งแล้วก็ เปิดร้านได้เลยนะฮะก็เปิดแล้วแหละนะฮะเอาว่าเดี๋ยวแบบแอบติดในห้องน้ำก็ติดไปเถอะนะมันเหลือนะฮะ <laughs> ตรงนี้ห้องมันกว้างก็น่าจะติดแถวๆนี้ก็ได้มั้งเอาไปว่าไม่ติดหรอกในห้องน้ำแอบว่าอะไรจะไม่ติดในห้องน้ำแบบ เปลืองค่าไฟแบบไม่จำเป็นเลยนะ เอ้ยตรงนี้ติดไม่ได้ว่ะ ว่าจะติดอยู่นะฮะ เอาว่าติดข้างหลังเราแล้วกันเนี่ยนี่แบบเดี๋ยวคือเราเป็นเจ้าของร้านทำไมคอมเรามันอัปเกรดไม่ได้อะ นั่นแหละนะฮะ แบบน่าจะอัปเกรดให้มันดีๆสักนิดนึงก็ ยังดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เฮ้ยมีคนขึ้นไปข้างบนยัง โอ้ยังไม่ได้ปรับเลยฮะ ไอ้ราคา อุ้ย เสียงอุดมาแล้วนะฮะไปละไม่ใช่เสียงอุดมาเสียงอุดไปนะ อุดมานี่ไอ้3กล่องนี้มันเก็บไม่ได้นะเนี่ยไม่รู้เป็นไรมันน่าจะติดบัก ผมว่าช่างเถอะถ้ามันเก็บได้ทีหลังเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีละนะฮะ เอาละทุกคนฮะหลังจากที่ผมได้ทำการเซตคอมแล้วก็อะไรเคลียร์อะไรนะหลาย <laughs> หลายต่อหลายอย่างนะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ติดไฟนะฮะ อาจอโอ้ยสว่างนะคือแบบผมออกมาเยอะมาก เฮ้ยโคมนี้มันสวยดีนะ ติดบนเพดานได้ไหมไม่ได้นะ ติดผนังนี่แหละนะฮะ แถวนี้อาโจ นี่ แล้วก็หลอดสุดท้ายนะฮะคือแบบติดไม่ตกกลางเลย <laughs> ต้องตกกลางก็ได้เอ้ยนี่ก็สวยนะฮะเดี๋ยวข้างหลังต้องติดด้วย เดี๋ยวมันจะไม่เห็นหุงนะฮะ เป็นว่า คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะก็ได้อัปเกรดร้านอะไรต่างๆนะก็เหลือแค่ไอ้พวกกล่องข้างล่างนะคือยังไม่ได้เคลียร์นะคือแบบ ตัดแค่ตรงนี้ก่อนตรงนี้แล้วก็ ถ้าขยันอีกเดี๋ยวจะเพิ่มโต๊ะมา บริเวณรอบๆนะฮะแต่มันน่าจะแคบเกินไปน่าจะประมาณแค่นี้แล้วนะฮะ ไม่งั้นก็จะเอาใส่ผนังฝั่งตรงนี้สักหนึ่งเครื่องกับไอ้ตรงนี้ สักหนึ่งเครื่องนะฮะไม่รู้จะเป็นเอาเครื่องคอมหรือเอาเป็น VR ดีนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไอ้เครื่องพวกอะไรเครื่องคอนโซลนะฮะ เราจะมาให้ครบเซตนะมี VR ไม่ต้องมาอยู่แล้วแบบ มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> ก็เอาแล้วข้างล่างก็จะจัดเป็นไอ้พวกรวมๆสักนิดนึงก็จะส่วนมากก็ข้างล่างจะเป็นเอาไอ้ ตู้ เกมนั่นแหละนะฮะเอาประมาณนั้นนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่กันทีหลังนะว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ